ครับ
โรงงานเอ่อ
ปัจจุบันนี้ก็มีโรงงานที่ทำยาอยู่ซอย
อ่า
สี่สิบ เพชรเกษม แล้วก็มีโรงงานที่สร้างใหม่เพื่อผลิตสินค้าส่งต่างประเทศ
อ่า
เอาเงินตาเข้าต่างเข้าในประเทศ
นี่เห็นไหม
ก็มีโรงงานใหม่ด้วย
ฟังแล้วน่าชื่นใจนะฮะ
แต่ที่ดีก็ลูกๆทุกคนก็ช่วยคุณพ่อช่วยดูแล
อ่า
ครับ
แล้วเราก็ไปถ่ายทำโรงงานกันมาแล้วเขาทำกันอย่างไรไปดูกัน โอ้โห นี่แหละฮะ
นี่เป็นโรงงานใหม่
โอ้
อันนี้เป็นโรงงานใหม่อ่า
นี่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 คืออะไรครับ
นี่นี่อะไรคะ
นี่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 กำลังล้างตัวยานะครับ
ผสม ตัวยาต่างๆ
ตัวยาทุกอย่างซื้อมาเราล้างเพื่อไม่ให้มันปนเปื้อน
อ๋อแล้วนี่แบ่งเป็นชั้นๆอบแล้วฮะ
นะครับล้างเสร็จแล้วเราจะเอาเข้าไปอบ
โอ
อบให้แห้งอ่ามีตู้อบอ่า
้ เครื่องไม้เครื่องมือนี่สะอาดสะอ้านนะครับ
อ่าอบเสร็จแล้ว
อ่าอบเสร็จแล้วก็เอาออกมา
นี่ ออกมาละนี่
อ่าเอาออกมาเป็นผักผักเป็นอย่างทุกอย่างสะอาดสะอาด
อ่าเป็นแบ่งๆนี่เตรียมเหรอฮะ
ห้องเตรียม
อ่านี่เตรียมห้องเตรียมห้องเตรียมนี้เราจะมีวิธีการคัดโสมนะฮะ
อ๋อนี่ไง
คัดให้ต้นที่ไรมาตรฐานอย่างที่
อุ้ยนี่สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
เอาไว้นะครับ อ่าแล้วก็เราก็ลงไปนึ่งก่อน
อันนี้เป็นนึ่ง
นึ่งเพื่อเพื่อให้คลายตัวแล้วเพื่อฆ่าเชื้อโรคไปบางตัวนะครับ
เอาไปนึ่ง ค่ะ
นี่เป็นนึ่ง
อ่า แล้วถึงจะเอาไปแช่เอาไปหมักเอาไว้
หมัก
นี่เป็นหมัก
อ่าหลายอย่าง
นี่นี่นี่ละ
ผสมเข้าไป
ผสมแล้วฮะ
ค่ะ
ผสมเข้าไป
ตามสูตรของเราเอง
ตามสูตรของเราเอง
โอ้มีหลายๆอย่าง
อ่านี่หลายๆอย่างเทเข้าไป
ไม่บอกไม่บอก
อ่า เทเข้าไปไม่เป็นไรครับไปบอกไปถามผมได้ยินดีบอก
นี่ อ๋อบอกหมดบอกหมดให้ไปถามได้
ครับอันนี้ก็บอกอ่าอันนี้ test เวลา test จะได้
มีเทส
test ว่าตัวรวมมาตมาตรฐานไหม สอบนี่หนักไหมนะครับอ่านี่ต้อง
อืม
test นี่ห้องแล็บนะฮะห้องแล็
ค่ะ
ต้องแลบต้องตรวจดูหมดเลย
บห้องเล็บ อ่านี่ห้องเล็บนี่ต้อง test เนี่ยนี่โรงงานใหม่นี่
โรงงานใหม่โอ้โหใหญ่โตไปอีก
โรงงานใหม่ โรงงานใหม่นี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 ่ผลิตเพื่อส่งต่างประเทศ
นี่ อ๋อนี่นี่เครื่องเครื่องบำรุงร่างกาย
อ่าเป็นเครื่องจักรทันสมัย ซื้อจากอิตาลี
โอ้ซื้อจากอิตาลีเลยนะนี่แบบลงทุนขนาดนั้นเลย
เออซื้อจากอิตาลีซื้อจากอิตาลีอ่าเนี่ย
ความเป็นเอกลักษณ์ของโสมเกาหลีตังกุยจับอยู่ที่การปรุงตัวยาสมุนไพรจีนและไทยต่างๆกว่าสิบชนิดผสมผสานกันอย่างลงตัวจนได้คุณภาพในการบำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงประสาทต้านความเครียดช่วยให้กำลังกายและพลังชีวิตภายในช่วยเสริมสร้างความต้านทานโรค ตำรับยาสมุนไพรที่ดีที่สุดของคุณเจริญสุขก็ได้กำเนิดขึ้นและนำออกสู่ท้องตลาด โสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่คือสินค้าโสมตัวแรกของเมืองไทยและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนับแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาก็ได้พัฒนาสินค้าโสมในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคือเครื่องดื่ม จี เอส ดี จินเซ็งดริงก์รสชาติอร่อยมีโสมและน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมจัดเป็นสินค้าคุณภาพอีกตัวหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จในตลาดเครื่องดื่มและเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค การคิดตำรับสูตรยาที่ดีและปลอดภัยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การเข้มงวดในคุณภาพสินค้าเพื่อรักษามาตรฐานและชื่อเสียงของบริษัทเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าแต่ทว่าคุณเจริญสุขก็ยึดมั่นในจุดยืนและนโยบายคุณภาพสินค้าอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด ผลิตภัณฑ์ในไลน์ของโสมเกาหลีตังกุยจับใช้แต่วัตถุดิบโสมแท้ที่มาจากเกาหลีอายุตามสเปคที่ระบุเท่านั้นและส่วนประกอบยาจีนก็มาจากแหล่งที่ได้มาตรฐานเชื่อถือได้แน่นอนสะอาดไม่ปนเปื้อนไม่ปลอมปนและจะต้องเป็นแหล่งที่เป็นต้นตำรับปลูกสมุนไพรตัวนั้นเท่านั้นตามที่ระบุในตำรายาจีนเพราะดินอากาศและสภาพภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกันพืชสมุนไพรชนิดเดียวกันที่ปลูกในที่ต่างกันจะให้ฤทธิ์ทางยาที่ไม่เท่ากันยาจีนที่ถูกต้องตามตำรับมาตรฐานจะต้องใช้วัตถุดิบสมุนไพรจากแหล่งที่ระบุและอายุกับขนาดตามที่กำหนดเท่านั้นสิ่งนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยทราบหรือตระหนักถึงดังนั้นแม้จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นหากแต่มาตรฐานและคุณภาพสินค้าต้องมาก่อนจึงกล่าวได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจหลักที่ทำให้โสมเกาหลีตังกุยจับเป็นผลิตภัณฑ์โสมหนึ่งแรกและหนึ่งเดียวที่ครองใจผู้บริโภคมาตลอด ห้าสิบ ปี
โสมเกาหลีตังกุยจับ